รายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นมรรควิธี ตื่นรู้แบบเซนนะครับ เป็นตอนที่สี่ ตอนสุดท้ายนะครับ ตอนสุดท้ายของมรรควิธีตื่นรู้ ผมพูดมาแล้วอ่านมาแล้วสามตอนนะครับ ตอนหนึ่งตอนสองตอนสามในบทที่ สิบสี่ เรื่องมรรควิธีตื่นรู้นะครับ จากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซน ซึ่งเป็นการเล่าถึงประวัติ ที่ผมได้ไปพบกับอาจารย์กาตะทุโล ที่สระบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็ได้ ถือโอกาสนี้ ถือโอกาสนี้พูด กับท่านผู้ฟังนะครับ ถึงเรื่องราวที่ผมได้ไปพบปะกับ กับ อาจารย์กาตะทุโลนะครับ ว่าหลังจากศึกษาคำสอน แบบเซนยาวนานถึง ยี่สิบ ปี ผม ก็บังเกิดความเข้าใจอย่าง กระจ่างแจ้งว่า สรรพสิ่งและปรากฏการณ์ตามสมมุติของชาวโลก เช่นคนเกิดและคนตายความสุขความทุกข์จริงหรือเท็จ รูปนามไร้ภาวะไร้ชื่อม มายาเป็นต้น ก็ล้วนแต่เป็นภาษาที่มนุษย์ให้ค่าให้ความหมายดังที่อาจารย์กาตาทุโลเคยกล่าวไว้ว่า คำพูดของผู้คนเป็นสมมุติทั้งหมดเช่นคำพูดที่ว่าคนนี้เก่งคนนี้ฉลาด คนนั้นโง่เขลาเป็นต้น ก็ตั้งหรือพูดเอาเองแท้จริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะสิ่งทั้งหลายหมายถึงธรรม ปราศจากสภาวะใดๆจึงไม่มีคนฉลาดคนโง่ แม้แต่ เราเรียกสิ่งหนึ่งว่าต้นไม้ ก้อนหินสิ่งนั้นก็ไม่ใช่วัตถุธาตุหรือไม่ใช่ก้อนหิน ต้นไม้หรือเป็นสิ่งอื่น ก็ไม่ใช่ เป็นแต่เพียงชื่อเรียกเท่านั้น ขอให้เข้าใจว่าสิ่งที่มีที่เป็น หรือชื่อที่เรียกสิ่งใดนั้นล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งเช่นมนุษย์คิดปรุงแต่งถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นอาการ หรือเป็นปรากฏการณ์บางอย่าง ว่าอาการเช่นนี้เรียกว่าการเกิดและอาการเหล่านี้เรียกว่าการตายเป็นต้น แท้จริงมีคนเกิดคนตายตามสมมุติหรือหากมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับกาย ก็สมมุติเรียกความรู้สึกหมายความว่าสมมุติเรียกอาการหนึ่งว่าอาการของการเกิดลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอาการของการตาย ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าเราหมดปัญหาหรือรู้สึกนึกคิดเอาว่าเราสบายหรือเมื่อบังเกิดอาการหรือบังเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นก็อาจจะพูดออกมาเป็นภาษาสมมุติ เพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันแต่เข้าใจว่าทุกคำพูดหรือภาษาที่สมมุติบัญญัตินั้น มิอาจบอกว่าเป็นเช่นนั้นและมันไม่ใช่เช่นนั้นตามภาษาหรือตามคำพูด ต้องเข้าใจเสียใหม่ว่าไม่มีอะไรบนโลก นี้สิ่งที่มีที่เป็นนั้นก็เพราะความคิดและความจำ ของเราตั้งให้ว่า รู้สึก ว่าสิ่งนี้เรียกว่าอย่างนั้นเช่นจำมาว่ามีตัวตนหรือเป็นตัวเราตัวเขามีชื่อว่าอย่างนั้นมีชื่อว่าอย่างนี้เข้าใจหรือเชื่อว่าไม่มีเราเชื่อ ว่าเราไม่มีเขาอย่าง นั้นอย่างนี้ หรือคิดนึกและจดจำว่าไม่มีเราเป็นอะไรมีไม่มีเขาเป็นอะไรเป็นต้น ดังนั้นจึงกล่าวว่าเป็นเพียงคำพูดว่าเราเป็นผู้หมดปัญหาเป็นผู้สบาย คือคิดเอาเองหรือรู้สึกเอาเองว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนี้ เช่นมีเรามีเขาเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นต้นกระนั้นก็ต้องรู้ว่าการคิดนึกปรุงแต่งของจิต ก็เป็นธรรมชาติของจิตและทุกความคิดปรุงแต่งก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะครับ อีกทั้งต้องเข้าใจว่าความคิดปรุงแต่งทำอะไร จิตเดิมแท้ไม่ได้ หมายถึงจิตเดิมแท้ หรือสภาวะเดิมแท้ของจิตมันเหมือนความว่างตามธรรมชาติเช่นนั้นเช่นเดียวกับสรรพสิ่งบนโลกก็ดำรงภาวะที่สมมุติเรียกว่าปรมัตถธรรมหรือปรมัตถสัจจะเหมือนความว่างอยู่เช่นนั้นซึ่งล้วนแต่ ไม่เกี่ยวกับภาษาที่มนุษย์อุปโลกแต่อย่างใด จากการสนทนาระหว่างผมกับอาจารย์กาทโรครั้งหนึ่ง ผมเรียนถามว่าถ้าอย่างนั้นธรรมไม่ก็ไม่มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งความสบายความไม่สบายมีปัญหาและไม่มีปัญหาก็ไม่มีอะไรสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ท่านอาจารย์ แต่มีเพราะผู้คนพูดหรืออุปโลกขึ้นมาว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านอาจารย์กาทโรย้ำเช่นเดิมว่า ก็ใครบอกว่าบนโลกมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ล่ะบนโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นอะไรธรรมก็ไม่มีทุกสิ่งที่มีที่เป็นเพราะมนุษย์ตั้งให้มีให้เป็น เช่นดังตั้งเอาเองว่ามีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ว่านี่คือสมมุติและนี่คือวิมุตติคือปรมัตถสัจจะตลอดถึงมีอย่างนั้นอย่างนี้ เธอต้องเข้าใจเธอหมายถึงอาจารย์ พูดอาจารย์กาโทโรหมายถึงตัวกับผมไหมนะครับท่านบอกว่าเธอต้องเข้าใจภาษาและคำพูดทั้งหลายล้วนแต่เป็นมายาหมายถึงสรรพสิ่งเป็นอะไรนั้นก็เกิดจากคำพูดหรือเกิดจาก ความคิดนึกปรุงแต่งหรือเกิดความเห็นเกิดจากความจำของมนุษย์ให้ค่าให้ความหมายแท้จริงแล้วกายก็ไม่ใช่กายจิตก็ไม่ใช่จิตสรรพสิ่งก็ไม่ใช่สรรพสิ่งครับ คำพูดที่ว่าธรรมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ที่ท่านอาจารย์กาโทโรบอก ผู้บอกผมนั้นเมื่อครั้งที่สนทนากับ ท่านเป็นครั้งแรกนั้นมันลึกซึ้งอย่างยิ่ง ผมคิดในใจว่าต้องการมาเรียนธรรมกับอาจารย์ แต่อาจารย์กลับบอกว่าธรรมไม่มี ซึ่งในขณะนั้นผมไม่เข้าใจคำสอนแบบเซนว่าทำไมจึงไม่ใช่ภาษา และไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาเล่าเรียนธรรมะ หรือไม่สนใจคำพูดในการสอนธรรม เมื่อแต่เมื่อการเวลาล่วงเลยมาประมาณยี่สิบปีผมก็รู้สึก โทษครับผมจึงรู้ว่าธรรมแบบเซนมิอาจเข้าใจได้ด้วยอายตนะใดๆไม่ว่าจะเป็นจากการฟังการคิดนึกปรุงแต่ง หรือ จากการถามด้วยเหตุนี้จึงไม่ต้องจดจำและไม่ต้องจดบันทึกด้วยภาษาใดๆทั้งสิ้น นั่นเป็นเพราะไม่เกี่ยวกับอักขระหรือพยัญชนะใดๆมันเป็นภาวะธรรมที่อยู่เหนือการคิดนึกปรุงแต่งและเหนือคำพูดเหนือสมมุติบัญญัติใดๆผมบังเกิดความเข้าใจในภายหลังว่าการเรียนรู้สภาวะธรรมที่ พ้นไปจากสมมุติหรือธรรมที่เหนือโลกียวิสัยที่เรียกว่าโลกุตตรธรรมนั้น เป็นไปตามสัจธรรมที่ว่าผู้ ไม่รู้ก็ย่อมไม่รู้แต่ผู้รู้ก็จะบังเกิดความรู้สึกด้วยตนเอง ความรู้ด้วยตนเองโดยไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจคำพูดและตัวอักษร ก็รู้หรือเข้าใจธรรมะแบบเซนได้เฉพาะอย่างยิ่ง พึงระลึกไว้เสมอว่าทางปรมัตถธรรมนั้นไม่มีใครสงสัยหรือหามีใครเข้าใจอะไรไม่นั่นเป็นเพราะไม่มีธรรมใดที่จะให้ใครเข้าใจและไม่มีอะไรที่ต้องเข้าใจกับอะไร เพราะทุกสิ่งเป็นอนัตตาและเป็นสุญญตาตามสมมุติทั้งหมดจึงไม่มีคนหรือมีคนเข้าใจหรือไม่เข้าใจธรรมะใดๆก็ไม่ใช่ สรุปคำสอนของอาจารย์กาถโลก็คือทุกๆสิ่งทุกๆสรรพสิ่งในโลกนี้มีอยู่แต่มีโดยไม่มีค่าไม่มีความหมาย และมีอยู่เพราะมนุษย์หรือคนตั้งให้มีให้เป็นทั้งสิ้น ดังนั้นแม้มีสรรพสิ่งเต็มโลกแต่เมื่อจิตไม่คิดปรุงแต่งต่อสิ่งนั้นว่ามีว่าหรือไม่มีหรือว่าดีหรือเลวสิ่งนั้นก็ไร้ค่าไร้ความหมายสิ่งนั้นมีอยู่เหมือนก็เหมือนไม่มีขอย้ำว่าถ้าเราไม่ให้ค่าให้ความหมายอะไรที่คิดว่ามี ก็ไร้ค่าไร้ความหมาย หมายถึงสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นอย่างที่เราเข้าใจ ก็เป็นแต่เพียงการใช้ภาษาหรือเป็น เสมือนการยืมภาษาหรือถ้อยคำมาใช้สนทนาหรือทำความเข้าใจกัน หมายถึงมีการสมมุติภาษาและมีการใช้สัญลักษณ์หรือการใช้ อากัปกิริยาแทนคำพูด เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อบังเกิดความรู้หรือบังเกิดความเข้าใจตรงกันแล้วภาษาและคำพูดหรือสัญลักษณ์ก็หมดความจำเป็นอีกต่อไปนะครับ ก่อนจบขอสรุปคำพูดของอาจารย์กาตทุโลซึ่งท่านกล่าว กับบรรดาศิษย์ทุกคน อยู่เสมอว่า อย่าให้เทียนทิพย์ขาดช่วงไปผู้ที่มีภูมิธรรมภูมิจิตหรือปัญญาแก่กล้าแล้วควรจะช่วยกันต่อเทียนธรรมกันไปแต่ก็อย่ามีอาจารย์ในจิตอย่ามีลูกศิษย์ในใจ พึงระลึกไว้เสมอว่าพูดมากไปทำไมเรื่องมันไม่จริงทั้งหมด ซึ่งผมก็ได้เห็นความจริงว่าอะไรก็ไม่จริง ที่จิตที่ใจของตนเองว่าสิ่งที่เรียนมาศึกษามาหรือปฏิบัติมาหรือมีความเพียรพยายามมันแม้มากเพียงใดก็จริง และไม่เกิดประโยชน์ใดๆยิ่งเรียนรู้มากหรือศึกษาอบรมมากยิ่งทำให้หลงความรู้ว่าเป็นความรู้จริง แต่ก็ต้องศึกษาแล้วเรียน ในกายและจิตตนเองและต้องเข้าใจว่ากายและจิตหรือรูปธรรมหรือขันธ์ห้าเป็นแต่เพียงชื่อสื่อเรียกหรือสมมุติ แท้จริงแล้ว มิใช่ขันธ์ห้ามิใช่กายและจิตสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ปราศจากเนื้อหาและล้วนเป็นแต่ไร้สัจจะสาระทุกสรรพสิ่งล้วนว่างจากชื่อและไร้ลักษณะไร้คุณค่าและไร้ความหมายหรือไร้สภาวะ ขอจบ ด้วยคำกล่าวสารภาพว่าผมใช้เวลาอันยาวนานกว่าสองทศวรรษหรือกว่ายี่สิบปีจึงสามารถเข้าถึงธรรมชาติของกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติแห่งกายและจิตและรู้ว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลกใบนี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกหรือเป็นสิ่งที่สมมุติบัญญัติ มันจึงไม่จริงทั้งหมด ด้วยความเข้าใจต่อสภาวธรรมเช่นนี้ผมจึงต้องทิ้งรู้และหยุดรู้ เพราะไม่มีใครรู้ที่สำคัญจะรู้ไม่รู้ก็เรื่องของมันตลอดเวลาเพียง เสียงของท่าน อาจารย์กาตโรยังก้องหูว่าจงเรียนเพื่อรู้อย่าเรียนเพื่อเอา เมื่อรู้แล้วก็ต้องทิ้งรู้เสียด้วยเพราะไม่มีใครได้เสียอะไรขันธ์ห้าตามสมมุติมันทำหน้าที่รู้หรือไม่รู้ของมันเองไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันเป็นของมันเช่นนั้นเองเอาละครับ จบบทที่สิบสี่นะครับ คือมรรควิธีตื่นรู้ นะครับเพียง สี่ตอนนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการจบบทที่สิบสี่ คราวหน้าก็จะต่อเริ่มบทที่หนึ่งใหม่นะครับ บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่หนึ่งคือปฐมบทแห่งเซนหลักธรรมพื้นฐานพุทธแบบเซน สรรพสิ่งล้วนมีความเป็นสุญญตา ในบทที่หนึ่งนะครับนั่นคือบทเกริ่นนำปฐมบทแห่งเซน นะครับ แล้วก็บทที่สองก็สมมุติบัญญัติก็จะได้พูดก็ได้อ่านต่อต่อไปนะครับ เช่นเคยครับท่านที่ฟังผมแล้ว ฟังผมพูดผมอธิบายหรือผมอ่านแล้วหากสงสัยไม่เข้าใจติดต่อผมที่หมายเลข ตามหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ <coughs> ขอถือโอกาส ยุติเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ